แล้วจ้าหอยสบนกของเราได้มาแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดค่ะ เออมาถูถูทำความสะอาดก่อนค่ะก่อนเราสินำไปผัด
จ้านี่ SawEsanBanthung นำเสนอเนาะเมนูผัดหอยสมนกหรือว่าหอยลาย เครื่องปรุงของเขาก็บ่มีหยังเนาะจ้ามีพริกตะไคร้
จ้าพริกตะไคร้
หอมแดงกระเทียม
จ้า
น้ำตาลน้ำมันพืชแล้วก็ ซีอิ๊วขาวน้ำปลาแล้วก็
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงรสจ้าแล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย
ขั้นแรก
ขั้นแรกเขาข้างกระทะเลยเนาะจ้าติดไฟข้างกระทะแดงพริกแห้งตะไคร้แล้วเขาก็ใส่พริกแกงเพิ่มสีสันไปหน่อยนึงเนาะจ้า
จ้าโขลกใส่กันเนาะค่ะ
โขลกใส่กัน
ตอนนี้เราก็โขลก พริกแกงก่อนเนาะค่ะโขลกเครื่องเคียงมันก่อนจ้า
ก็ตามลงไปด้วย อันนี้นะจ้า
ผัดเครื่องแกงให้มันหอมเนาะค่ะ
ผัดเครื่องแกงให้มันหอมก็ใส่พริกแห้งนะจ๊ะนี่
พริกนี่คือเราใส่พริกแห้งแล้วค่ะ เติมน้ำนิดนึงนะค่ะเพราะ
เดี๋ยวจ้า ปล่อยมันผัดคลุกคลิกจ้าพอ เพราะว่าน้ำหอยก็ออกอยู่ อย่าคิดเลิกเด้อเพราะว่าน้ำหอยออก น้ำหอยนี่แหละหอยสบนกนี่แหละ สุดท้ายเขาก็สิใส่ใบโหระพาลงไปเนาะจ้าเนี่ย เขาก็สิผัด กับเพื่อให้หอยสุก เขาไม่ต้องใส่ใบมะกรูดใส่อย่างหรอกเพราะว่ามันสิมาตัดกับโหระพาเดี๋ยวมันโหระพาสิบ่ได้ส่งกลิ่นหอม
บ่หอม
ของคนเขามักเขาก็สิใส่เนาะจ้ะแล้วแต่ความมักของแต่ละคน แต่ว่าของผู้ของ SawEsanBanthung เนี่ยคือบ่ใส่ แต่ถ้าใส่ก็อยู่ในกรณีที่ว่า เป็น ผัก ที่มันเนื้อที่ออกคาวๆหลายๆค่อยสิใส่เนาะจ้ะ
ผัดเสร็จแล้วก็สิชิมรสชาติเนาะค่ะ
รสชาติดีค่ะกลมกล่อม
ค่ะ
เราก็จะได้ผัดเมนูหอยผัดหอยสบนก
ค่ะ สูตรของ SawEsanBanthung ค่ะ
เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะวิธีการเฮ็ดขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ได้ยาก
นี่ก็เป็นอีกอาหารอีกเมนูหนึ่งเด้อค่ะ ของ SawEsanBanthung ผัดหอยสบนกค่ะ